ตอนนี้ไปอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่หัวหินนะ วันนี้พี่จะไปทริปตกหมึกกัน แต่ว่าจะไปตกช่วงเย็นนะคะ เรือก็จะออกประมาณหกโมงเย็นค่ะหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ ก็สสมาชิกของเราจะมีทั้งหมด สิบ คน แล้วก็จะมีกัปตันเรือหนึ่งคน แล้วก็จะมีผู้ช่วยเขาหนึ่งคนเป็น สิบสอง คนนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูภายในเรือกัน ว่า จะเป็นบรรยากาศแบบไหน แล้วก็เรือจะจะน่านั่งหรือเปล่านะคะ
เอาลงลงทางนี้เหรอ
ลงทางนี้แหละ
นี่
นี่เลยนะเรือของเราเราก็จะมาพักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะเคลื่อนย้ายไปลำนู้นนะคะ ไม่ใช่ลำนี้นะคะ ทุกคนลำเนี้ยราคาประมาณหมื่นหนึ่งแต่ของเรา ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อคนแล้วก็ถ้าเพิ่มสมาชิกก็คนละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อหัวนะ
ข้ามไป
เออ
เนี่ยพี่
พี่ขึ้นเรือแล้วรอรอรอรับของเลยนะครับ
มาแล้วของเลยค่ะ อ่า
มีครับถังแช่ด้านหน้าเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของให้ถังมาแป๊บพี่
เหมือนเราจะไปอยู่กันสองคืนเลยอ่ะที่จริงอ่ะสี่ชั่วโมงนะเนี่ย
แค่ยืนแค่ยืนบนเรือนี้ต้อง
ก็เมาแล้วเนี่ย
สงสัยต้องกินยา <laughs> ใกล้เมาเรือให้กู
อ่า
วันนี้สภาพสภาพอากาศแจ่มใส
แจ่มใส
แต่ว่าเรือไม่ออกเลยเริ่มโคลงเคลงแล้วค่ะเริ่มโคลงเคลงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
พยากรณ์อากาศฝนตกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ตกเลยสักนิด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ขนาดยังไม่ได้ออกเรืออย่างยังเริ่มเมาแล้วเนี่ย
เราเตรียมพร้อมเมาเรือ
เออว่ะ
ใครจะเอายามาเรือไหม
เครื่องดื่มของเรานะ
กินเลย
เตรียมมาเองแต่ว่าทางบนเรือค่ะเขาก็จะมีมาม่าให้คนละหนึ่งถ้วย แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะ แล้วก็จะมีเตาปิ้งย่างเดี๋ยวจะไปรีวิว รีวิวการปิ้งหมึก แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีหมึกนะช่างแบงค์เนาะคิดว่าวันนี้เราจะได้หมึกไหม
อ่ะกินเบียร์เลย
น่าจะได้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้จะได้หมึกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะคะ นะ ตอนนี้นะเรือของเราเริ่มออกแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสมาชิก
โอเค
คงเคงไหม ไม่นะ
นี่จะหลับแล้วค่ะ
นี่ <laughs> อากาศดี วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยคาดว่าจะได้หมึกประมาณ สามสิบกิโลนะ
เบียร์ได้ยัง
ตอนนี้นะเราถึงจุดตกหมึกจุดแรกแล้วแต่ว่าเราจะลองตกจุดนี้ก่อนว่าเราจะได้หมึกหรือเปล่านะ เนี่ยขึ้นก็จะประมาณนี้เลย
โอ้ยมึน
อันนี้ขึ้น พี่เดี๋ยวหนูจะขอถามหน่อยว่า
ครับ
อันนี้คือเป็น
อันนี้คือเบ็ดครับ
พี่ไม่ทำไมเมาวะ
ใครเมาวะ
ครับผมอันนี้เรียกว่าตัวโยพี่
ตัวโย
เบ็ด
โอ้ย
นี่เป็นของแข็งนะเนี่ยดูดิ
เอาไว้ใช้ล่อหมึก
โอ้ย
ตัวนี้คือเหยื่อล่อ
เหยื่อล่อไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อเป็นหรือเหยื่อสดอะไรมาเราเป็นเป็นเป็นตัวย่อ
ฟ้าใช่ป่ะตั้ง
เหยื่อ
น้องฟ้า
พี่จากไหนยังไง
อันนี้ครับลองจับเลยครับลองจับ
มอง
วิธีการตกครับ
นี่เลยเมาเลย
ง่ายๆครับผม
เฮ้ยตรงกลาง
ตรงนี้ตรงนี้ลักษณะคือเขาเรียกว่าลอกลอกนะครับ อันนี้คือเหล็กหน้าลอกมัน เราก็แค่เปิดนะครับ
ค่ะ
ตัวโยจะหล่นอัตโนมัติ อัตโนมัติจนฝ่าถึงพื้นนะครับเราปล่อยมันถึงพื้นเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะมันถึงว่ามันถึง
เส้นเอ็นจะหยุดเองครับเส้นเอ็นจะหยุดไม่แน่ไหมฮะมันจะหยุดแบบหย่อนๆอย่างเงี้ยเราก็ปิดเหล็กที่เราเปิดตะกี้เนี่ยกลับไป
ปิดลอกกลับ
ครับผมแล้วก็หมุนขึ้นมาสี่รอบครับผมหมุนขึ้นมาสี่รอบ ประมาณเนี้ยครับสี่รอบสี่รอบนะครับ ให้เรารู้สึกว่าเส้นเอ็นมันตึง เพราะเราต้องการให้ตัวโยขึ้นมาจากพื้นทรายประมาณหนึ่งศอก ในการหมุนตะกี้สี่ครั้ง แล้วสี่ห้าวิเรากระตุกครั้งหนึ่งสี่ห้าวิเรากระตุก
กระตุกให้แบบว่า
กระตุกให้ตัวโยมันเคลื่อนไหว
อ๋อ
พอตัวหมึกมันเห็นเนี่ยมันก็นึกว่าอาหารมันก็จะมาจับ
พี่คะมันมันจะเหมือนตึงอะค่ะ
ยังยังครับยังครับต้องหนักกว่านี้มันต้องมีน้ำหนักกว่านี้ครับตัวโยไอตัวตัวตัวที่มันมันเกาะมันจะหนักกว่านี้ตอนนี้คือน้ำหนักน้ำหนักโยมัน ตอนที่เรารู้สึกตัวนี้คือน้ำหนักโยมันเพราะว่าหมึกมันติดเนี่ยมันจะหนักหนัก
มองไม่ได้
บางอย่างคันจะโน้มๆอย่างนี้เลย เราก็แค่หมุนขึ้นมาครับหมุนขึ้นมาอย่างเดียว นะครับเราก็แค่แค่หมุนถ้ามันติดนะนะนี่คือวิธีสาธิตนะครับ
ไม่ติดยังพี่ยา
ยังยังครับผมอันไหนเดี๋ยวลองครับพี่ตกลองพี่ลองหย่อนเองครับลองลองหย่อนเอง ลองครับลองหย่อนเอง ผมอ่ะเปิดเลยปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยครับปล่อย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  อ่ะครับผมปิดเลยครับปิดเลย สี่รอบสี่รอบ
มึงกินไม่ต้องกินเหล้าเยอะกินเนี่ยมันเดิน
โอเคครับพอครับพอครับนั่นแหละครับพอแล้วสี่ห้าวิแล้วกระตุกทีเริ่มเลิกว่าติดกระตุกกระตุกทีแล้วก็กระตุกนะครับกระตุกนี้กระตุกแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยอ่านี่ครับนะครับสี่ห้าวิกระตุก สี่ห้าวิกระตุกโอเคนะครับโอเคนะครับเราจะกระตุกนี้ไม่ได้เพราะตัวโยมันจะสั่นสั่นสั่น
ถ้ามันถึงนี่คือมันจะตึงเลย
ใช่มันจะตึงครับมันจะรู้สึกหนักๆฝืน
มันจะสู้มือ
ใช่มันจะสู้ครับ โอเคครับ
มาเร็วทุกคน มาเร็ว
ตอนนี้ตึง
มาเข้าแถวได้เลยครับ
มาตรงกลางโชว์
ท้ายหลังก็ตกได้พี่นะ
ขอเพลงใหม่ได้ไหมอ่ะเอาเพลงมันๆหน่อย
ก้มหน้ามองน้ำไม่ได้เลย
ครับผม
นี่ก็มองอย่างนี้ไม่ได้หาเพลงก็
เดี๋ยวนะเรากำลัง
อ่ะพี่ครับ
ล่อหมึกอยู่ แล้วก็มอเรือนะคะตอนนี้
เอา
เริ่มมอเรือ
เอาเร็วใครได้ใครได้หมึกก่อนคนแรกดูมา
เดี๋ยวผมต่อให้ครับ
ใครได้หมึกก่อนจ่ายค่าเรือเลย
อาบแดงนะ
จริงเหรอถ้างั้นไม่เอาหรอก
คือใช่ไหมเราไป ไปฉายอ่ะ
โอ้ย โอกาสดีมากเลยค่ะทุกคน ตกหมึกนะคะ
เมาขึ้นอ่ะ
ที่นี่คือเขาตะเกียบหัวหินบ้านเราเองแล้วก็ไม่รู้นะว่าที่นี่มีด้วย
มาครับพี่มาเดี๋ยวปล่อยพี่ก่อน
ได้ยัง
ยังเลยมันมันยังไม่ตึงเลยต้องให้มันตึงๆแล้วมันสู้มือในระหว่างที่เรารอหมึกมากินเหยื่อแล้วก็จะกระตุก
ใกล้ๆมันจะพันกันได้ด้วยได้ประมาณนี้ได้อยู่
สู้
สู้สู้ต้องได้กินนะมันเนี่ยหมึก เราต้องสู้กับคลื่นด้วย สู้กับคลื่นเลย
หยุดปุ๊บพี่มันมันหยุดเนี่ยมันหยุดเลยนะเราปิดพี่ปิดปิดกลับไป แล้วเราหมุนขึ้นมาสี่รอบพี่ ประมาณนี้นะ
ไหนใครจะได้ก่อนกันวะ
ดูนี่ว่าใครจะได้หมึกก่อนกัน
อันนี้คือการแข่งขัน ได้ยังได้ยัง
วันนี้จะมาตกหมึกยักษ์กัน เดี๋ยวเราจะมาตำซาซิมิหมึกยักษ์ รอกินได้เลยครับ
ได้แค่พันเดียว
ออกมาจากหัวหินนิดเดียว
ดูรายการยังยังไม่ได้เวลา ไม่ได้เวลา
โอ้ย
ไม่ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยไหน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  ใช่เหรอ โอ้โห
ไม่ใช่
มั่วแล้ว
ก็มันตึงไงตะกี้
พี่ด้านหลังก็ตกได้นะด้านหลังครับ ไม่ไหวจริง
พี่คิตตี้ได้ยัง
ได้แล้วค่ะสามสามโลแล้ว
นั่งไม่ไหวเลย
ไหน
ยังไม่ถึงเลย
ขึ้นพอปานกลางพี่ไม่แรงมาก
พี่หมูน่าจะได้ตัวแรกอันเนี้ย
จริงหรือเปล่า รอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวก็ติดพี่เดี๋ยวก็ติดเมื่อวานผมยังตกได้อยู่เลยครับ
ฉันมองมากฉันก็ไม่รู้
พยายามพี่มองไกลๆพี่มองพื้นทะเลพี่เพราะพอพี่มองบรรยากาศ ไกลๆพี่ พี่มองพื้นทะเลข้างเรือนี่มัน
สิบห้านาทีผ่านไปนะทุกคน ตอนนี้ยังหมึกยังไม่กินเหยื่อเลย
เขาบอกว่าให้เสียบไปตรงนี้
ลองเอาแบบให้สมอง
เสียบไปได้ใช่ไหม
แล้วรอ
ได้ไหมอ่ะ
รอสักวัน
กินน้ำก่อนนะ
รอไปมันกระดิกกระดิกอ่ะ แล้วดึงขึ้นได้เลย
ใช่ไหม
เองขอขออันนี้ด้วยดิ สภาพตรงกลางมาได้
นี่อ้วกอ้วกอ้วกไปแล้วคนหนึ่ง
อ้วกไปแล้ว โอเค เกือบอ้วกเกือบอ้วก
ไปเข้าห้องน้ำมา
อ้วกอ่ะ อ้วก
เข้าห้องน้ำมันแบบลำบากมากเลยอะ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยว่ะ เหยื่อตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ยเมาเรือ
เออ เออมันมันมึนนะเนี่ย
อยู่ไหน
ยังไม่เข้าเลย ไปไปนั่งกินเหล้าที่
เออกูว่าไปนั่งกินเหล้าตรงนั้น
เดี๋ยวหมึกมาก็ยอดอ่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณตาเนี่ยเดี๋ยวคุณตาได้คนแรก
เออคุณตามนี่อยู่
ว่าไงเซียนเซียนของเรา เราจะได้หมึกไหมคะ
ยังไม่ได้เวลา
โอเค
นี่ไงคุณตากับศิรัตน์เดี๋ยวดูนี่ว่าใครจะได้ก่อนกัน
โอเค นี่ค่ะทุกคนเราได้หมึกแล้ว
ต้องรีบเอาขึ้นมา
สรุปว่ามันหลุด
เอาออกยาก
ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ยากไม่ยากดีดีที่มันไม่หลุด
เฮ้ย
ตัวแรกของเราบนเรือนะคะ
มันมีน้ำด้วย
ตัวแรก
นี่ไงน้ำเต็มท้อง
เดี๋ยวเราจะทำซาซิมิกินนะ
เอาเลยเลยพี่ก็ทำก่อนเลย เอาเลยพี่
ทำเลยนะครับ
ทำเลยตัวแรก
เดี๋ยวดิ
แดกมัน
กินไม่พอดิเวลาตัวเดียวสิบคน
เฮ้ยพี่หมูเก่งมากเลยเห็นไหม
เอ้
เบิกเลิก
โอ้ยตีแล้ว
ของแบงค์เปล่าวะนั้น
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของใครของใคร
จีจี้อ๋อนึกว่าจีจี้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยของเราได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยตุ้มตามมาฝั่งเปลี่ยนฝั่งมา
หมายไม่ดีหมายไม่ดี
ได้สองตัวแล้ว นี่นี่นี่เมนูเมนูซาซิมิของเรา
เฮ้ยเฮ้ยพี่กิตตี้เป็นไง
พี่เดี๋ยวเราเอาสองตัวก็ได้ค่ะทำเลยเดี๋ยวกินเดี๋ยวเขาจะแย่งกันกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
ทำไมตัวเล็กจังวะ
มาแล้ว
อันนี้มือช็อตได้เลย
ลูกช็อตเบิ้ลเราเตรียมนี่มาเบิ้ลช็อตเลยเบิ้ลช็อตเลย
เอาไหมเอาช็อตไหมครับ
เบิ้ลอ่ะนี่
เฮ้ยต้องใส่
นี่ของเธอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาช็อตไม่กิน
อ๋อไม่กล้าไม่กล้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอ้วก
จริงเหรอเดี๋ยวเราจะกินเอง
เฮ้ยตุ้มตาม
เอาดิ
เที่ยวเว้ย
ลองลองกินช็อต
พี่เดี๋ยว
ปุ๊บได้เลย
ขอล้างโซดาได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินหมึกช็อตนะทุกคน
โอ้พี่กินสดเลยเหรอ
นี่มันช็อตเลย
ยูทูบเบอร์ของต้องกล้า อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่ปั่นมาเอง ซีฟู้ดปั่นมาสุดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปรอข้างหลังนะ
ดำเลยนะ
ดูข้างหลัง
ต้องล้างโซดากันเปล่า
ไม่ล้างแล้วอะขี้มือใครก็ไม่รู้อะแดกไป
เฮ้ยต้องให้ปล่อยให้มันดุบดุบก่อนบีปล่อยให้มันดูดก่อนเมา
มันดูดแล้วอะนี่ไง
เฮ้ยทำไมกินได้จริง
เหนียวเหนียวกระดองเอา
อืม สดมากเลยอ่ะ
มีเด้งโหดอ่ะ
เราเคยไปกินมาแล้ว
สดมาก
ต้องล้างอะไรกันก่อนไม่ต้องหรอ
ล้างอ่ะในทะเลไม่มี
อะไรปะ เอาใครจะกินหมึกช็อตคนต่อไป
ดีกว่าพี่
อันที่มีแบบขาวๆด้วย
เราก็ตุกเราก็หยุดชิ้นมาพี่ ด้วย
อันนี้ของตัวนะได้
พันยูไป
เฮ้ยมันต้องครั้งนึงในชีวิตเราต้องลองนะเว้ยจริงๆใครที่ไม่เคยกินอ่ะ ต้องมานะ เนี่ยเราก็จะมาช็อต
แต่ตัวเล็กวะ
ตัวตัวต่อไป
เอาตัวเล็กๆหน่อย
กับกับคอยนั่นกับคอยนั่น
กัดดีๆคนกัดลิ้น
นี่
มันไม่ดูดเลยอะ มันไม่เห็นจุ๊บเลยอะ
มันตายแล้วปะวะ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตายเอาเลยเนี่ยดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว
รีบแล้วรีบรีบแล้ว
นั่นแหละเข้าปากเลย
มันไม่พ่นควันดำเลย
บางตัวก็พ่นไป
มันพ่นในนี้แล้วอะ
บางตัวก็ไม่พ่น
อันนี้ไม่พ่นไม่มีหรอไม่ควันดำ
เออนี่ดูสะอาด
เอาเร็ว
อ่ะ
อ้ามอ้าม
มันกินได้
อืมอร่อยไหมอ่ะน้ำจิ้มเค็มไหม น้ำจิ้มเค็มไหม จากคนกินยากๆไงยังเขายังกินได้เลยทุกคน จากคนที่เขากินยากเขาเรื่องมากมากเขาก็ยังกินหมึกช็อตได้เลย ฟันดำเป็นไง สดเนาะสดมากอ่ะ สดกว่านี้มีอีกแล้ว พี่กุ้งเอาไม้ช็อตไหม
ไม่เอาเอาตัว สารมัน
โอ้โห
น่าสงสาร
<laughs>
ดูดูตามดิ
โอ๊ย
ตามอย่างเงี้ยบ้างแบว
เรากินไปแล้วอ่ะ ตอนนี้นะเราได้ขึ้นจากเรือแล้วเราคือผู้รอดชีวิต <laughs> เราคือผู้รอดชีวิต เรายังอยู่กันครบนะคะ ชีวิตของเราทั้งสิบรายนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดความในใจก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างคะทริปตกหมึกของเราในทริปนี้นะ เมา เมาเรือ เมาเรือมาก เมาเรือมากแล้วก็ แล้วก็หมึกนะได้ได้ประมาณ แปดเก้า ตัว <laughs> ถ้าใครสนใจที่จะมานะ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจไต๋ปานนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนนะ แต่ว่าแต่ละวันเราก็ต้องเช็คสภาพอากาศก่อนนะว่าสภาพอากาศแต่ละวันจะสามารถออกเรือได้ไหม สำหรับคลิปนี้บีจะไปแล้วค่ะ ขอตัวไปอ้วกรอบที่สี่ก่อน บ๊ายบายไว้เจอกันทริปหน้านะคะ แล้ว